ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนควรไปต่อหรือไม่ มีหลายๆคนใช่ไหมคะที่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนที่เรารักอยู่ตอนนี้มันไม่ชัดเจนเลย มันไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในสถานะอะไรของเขากันแน่ แบบเราไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นแค่คนคุย หรือเราจะเป็นแค่เพื่อน หรือว่าเราจะเป็นแค่แฟน ดังนั้นวันนี้พี่ติ๊กมีวิธีจัดการกับความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนมาฝากทุกๆคนค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องถามใจตัวเองก่อนค่ะว่าเราอยากจะคุยกับคนคนนั้นแบบไหน ถามใจตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา พูดง่ายๆก็คือเราจะต้องรู้จักหัวใจตัวเราเองก่อน เมื่อเรารู้คำตอบแล้วว่าหัวใจเราต้องการแบบไหน เราก็สามารถทำตามหัวใจของเราได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง เพราะเราได้ทำตามที่หัวใจเราต้องการแล้ว ต่อมาเรามาดูข้อสองกันค่ะ จริงๆแล้วเราเป็นได้แค่เพื่อน หรือเราเป็นได้แค่คนคุย เมื่อมีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นมาอยู่ในใจ ทางออกที่ดีที่สุดของเราก็คือ เราต้องถามเขาคนนั้นไปเลยค่ะว่าสถานะตอนนี้คืออะไรกันแน่ คำตอบที่ได้เราอาจจะดีใจ หรือว่าเราอาจจะเสียใจ แต่อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ถึงความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนและไม่คลุมเครืออีกต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สามก็คือสถานะที่มันไม่ชัดเจนอยู่ตอนนี้ เราต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะตัดเขาออกไปจากชีวิตเราเพื่อให้เราหลุดพ้น หรือว่าเราจะยังต้องการเขาอยู่ในชีวิตเรา เพื่อไปต่อในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ ข้อที่สี่ก็คือบางครั้งเราจะต้องเป็นฝ่ายถามเขาคนนั้นก่อนค่ะว่าเราอยู่ในสถานะอะไรของเขา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคนคุย หรือไม่ว่าเราจะเป็นแฟน เพื่อที่เราจะได้วางตัวได้ถูกต้องค่ะ และเราจะได้จัดการกับความรู้สึกของเราได้ถูกต้องเช่นกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องรับให้ได้กับคำตอบที่เราจะได้มาด้วยนะคะ มาดูข้อที่ห้าค่ะ เราต้องลองเว้นระยะห่างกับคนที่ไม่ชัดเจนกับเราดูค่ะ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถจัดการกับความรู้สึกที่เพ้อเจ้อของเราได้ค่ะ มาดูข้อที่หกกันค่ะ ในกรณีที่เราถามเขาตรงๆว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะอะไรของเขา แล้วเขาไม่ตอบ เขาหันไปพูดเรื่องอื่นแทน แบบนี้เราจะต้องทำใจและเตรียมใจ move on ได้แล้วค่ะ หรือเราต้องติดต่อเขาให้น้อยลง เราจะได้ move on ได้ไวนะคะ มาดูข้อที่เจ็ดค่ะ บางครั้งเราอาจจะโฟกัสที่เขามากเกินไป ให้เราหันมาโฟกัสที่ตัวเราเองค่ะ หันมาโฟกัสที่ตัวเราให้มากขึ้น หรือหันมาโฟกัสเรื่องอื่นๆให้มากขึ้น มันจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่อึดอัดระหว่างคนสองคนค่ะ